สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ แนวทางวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิvip นะคะ พี่น้องเช้าบ่ายนะคะ พี่น้องค่ะวันที่ 3 สิงหาคมนะคะ 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 2 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับวันที่ 2 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 นะคะ รอบบ่าย 1 และ 0 นะคะพี่น้องคะรอบเช้าบนมา 477 ล่าง 50 นะคะ มาเข้า0ของรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายนะคะ ถ้าวิ่งลูด 4 ตัวก็น่าจะเข้านะคะ พี่น้องคะเด่นรอบบ่ายนะคะ ใจให้ 1 และ 0 บนมา 2 1 3 ล่าง 5 2 นะคะ พี่น้องมาเข้า 2 ของรอบเช้านะคะ แล้วก็เข้าคู่ 1 นะคะ พี่น้องคะคู่ 13 มาจริง ๆ ด้วยนะคะ ใจบอกว่าเมื่อวานนี้โปรดพิจารณานะคะ 13 นะคะ FC ทุกท่านตามหรือเปล่านะคะ ได้กันหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันอย่างนี้เช่นเคยนะคะ พี่น้องค่ะมาต่อวันที่ 3 ค่ะ 3 สิงหาคมนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ พี่น้องจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 2 นะคะ 2 4 2 3 2 7 2 5 2 0 2 9 นะคะ 1 ค่ะ 1 2 1 4 1 3 1 7 1 5 แล้วก็ 10 ค่ะ ต่อรอบบ่ายนะคะ พี่น้องคะรอบบ่ายเด่นอยู่ที่ 4 และ 3 นะคะ 4 นะคะ 4 2 4 1 4 5 4 0 4 8 4 9 นะคะ 3 ค่ะพี่น้อง 3 4 3 2 3 1 35 39 แล้วก็ 37 นะคะ พี่น้องคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ พี่น้อง คือเลข 4 และเลข 9 นะคะ พิจารณาได้เลยนะคะ พี่น้อง 42 หรือ 3993 นะคะ พี่น้อง ใจชอบนะคะ FC ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ พี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องคะ ใจจะตัดคู่ตัวเด่นลงให้นะคะ เพราะว่าคู่หลายตัวบางท่าน FC บางท่านก็ตามไม่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ 2 และ 2 1 4 3 นะคะ 24 ค่ะ 23 นะคะ พี่น้อง 1 นะคะ 12 14 13 นะคะ พี่น้องคะ 4 นะคะ 42 41 นะคะ ไปกลับทุกตัวนะคะ นี่คือเลขเด่นนะคะ 4 และ 9 นะคะ พี่น้องคะ เลขเด่นประจำวันนะคะ FC ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้อง 3 นะคะ 34 32 31 นะคะ โปรดพิจารณาไว้ก็ได้อีกหนึ่งคู่นะคะ พี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะ ที่ชอบวิ่งรูดนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้นะคะ 2 1 4 3 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะ อยากได้หุ้นห้างวีนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาใจได้เลยนะคะ ไลน์ส่วนตัวนะคะ JAI 2211 นะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวใจจะส่งแนวให้นะคะ สำหรับห้างวีนะคะ พี่น้อง ใจคำนวณให้ไม่ทันนะคะ อยากคำนวณให้นะคะ พี่น้อง แต่คำนวณให้ไม่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยก่อนนะคะ ใกล้แล้วนะคะ วันที่ 26 นี้ก็เจอกันที่เมืองไทย เดี๋ยวจะคำนวณลงให้นะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆ หมานๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ